กกทอยู่เคียงข้างทุกเส้นทางของนักกีฬาไทย
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสุธาสินี เสวกบุตรค่ะ เป็นนักกีฬาเทเบิลเทนนิสทีมชาติไทยค่ะ เป็นนักกีฬาโครงการ Sport Hero ค่ะ ก็ที่มาเล่นปิงปองก็เพราะว่าตอนเด็กก็มีคุณลุงคุณป้าค่ะให้ชักชวนให้มาเล่นปิงปองดูค่ะ เพราะว่าตอนเด็กสุขภาพร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงค่ะ ก็เลยเล่นมาตลอดค่ะ ก็การฝึกซ้อมในการเล่นปิงปองก็ ตอนนี้ก็เก็บตัวทีมชาติค่ะ ก็มีซ้อมเช้า เก้าโมงครึ่งถึงเที่ยงค่ะ แล้วก็ตอนบ่ายก็บ่ายสามถึงห้าโมงเย็นค่ะ การแข่งขันทีมชาติครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่สองของซีเกมอะค่ะ ความกดดันก็ ก็มีบ้างค่ะ เพราะว่าต้องเจอคู่แข่งของสิงคโปร์ค่ะ เขาก็โอนสัญชาติมาจากประเทศจีนนะคะ แต่ว่าคู่แข่งในประเทศเพื่อนบ้านเราก็ต้องประมาทไม่ได้ค่ะ ต้องพยายามทำให้ดีที่สุด ก็สภาพร่างกายก็ ไม่มีการบาดเจ็บอะไรค่ะ น่าจะฝึกซ้อมได้เต็มที่ แล้วก็ สามารถไปสู้ศึกซีเกมครั้งนี้ได้เต็มที่ค่ะ ขอเชิญชวนพี่น้องชาวไทยทุกคนนะคะ ให้มันเป็นกำลังใจให้นักกีฬาเทเบิลเทนนิส ที่จะไปสู้ศึกซีเกมครั้งนี้ค่ะ แล้วก็ขอให้พี่น้องชาวไทยส่งกำลังใจมาเชียร์นักกีฬาทีมชาติไทยทุกๆคนด้วยนะคะ
กกทอยู่เคียงข้างทุกเส้นทางของนักกีฬาไทย